คอนโด Modiz Sukhumvit 50 มาดูห้อง 1 นอน Exclusive 1 ห้องน้ำ Fully Furnished เพียงแค่ซื้อม่านแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามานิดหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลย ขนาดห้อง 30 ตารางเมตร วิวจากห้องนอนก็มองเห็นทางด่วน ไม่มีตึกสูงบังเลย และห้องนี้ก็ยังมองเห็นโค้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ตกแต่งกั้นห้องไว้อย่างลงตัว และสวยมาก ห้องนี้เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นโซนนั่งเล่นดูทีวีมีโต๊ะทานข้าว ก่อนที่จะเข้าไปเจอห้องนอน โซฟาสำหรับ2ที่นั่ง กั้นห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเป็นกระจกบานใหญ่ built-in สำหรับชั้นวางของแล้วก็วางทีวี เพื่อจะได้เก็บของได้อย่างลงตัว สามารถวางทีวีจอใหญ่ได้เลยนะ ปะไปดูโซนครัวและห้องน้ำกัน จากประตูห้องเดินเข้ามา โซนครัวและก็ห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือ โซนครัวก็ built-in ทั้งตู้เก็บของแล้วก็ซิงค์ล้างจาน ถัดจากห้องครัวก็ยังมีระเบียงไว้สำหรับตากผ้าได้ด้วย มาต่อด้วยห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างลงตัวเหมาะเจาะเลยทีเดียว เข้ามาเจอซิงค์ล้างหน้าโถชักโครกแล้วก็ห้องอาบน้ำงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางนี่คือด้านล่างของอาคาร ถัดมาก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างของอาคาร อันนี้อยู่ชั้น 14 สังเกตดูว่าตึกนี้ไม่มีตึกสูงไหนขึ้นมาเทียบเคียงเลยนะ สามารถรับลมมองเห็นวิวได้แบบ 360 องศาเลย นี่ก็จะเป็น playroom สำหรับเด็กๆค่ะ มองไปด้านนอกก็เจอทางด่วนรู้สึกดีจัง มาต่อโซนออกกำลังกายห้องฟิตเนสกันดูสิ จะมองไปมุมไหนก็เจอวิว จะเป็นวิวโค้งน้ำหรือวิวเมืองเลือกเอาเลยอยากเล่นกีฬาชนิดไหน หรือจะเป็นเครื่องเล่นอะไร เลือกตามใจโลด ทีเด็ดของที่นี่อยู่นี่เลยชั้น 25 สระว่ายน้ำ2สระเห็นความสวยหรือยัง นี่ก็คือทางเชื่อมอีกเหมือนกัน มันก็คือทางเชื่อมระหว่างอาคาร B และ C นั่นแหละ ป่ะเดี๋ยวลงไปดูสระว่ายน้ำกันตามมาจิตามมาจิดำมาเลยสระว่ายน้ำนี้ก็จะเป็นสระยาวที่อยู่ระหว่างตึก A แล้วก็ตึก B นะคะ บนชั้น 25 ดูสิ มีเก้าอี้ให้นั่งแบบเยอะมากๆด้วย ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกนี่ขึ้นมารับลมรับแสงรับอากาศ สุขมากขอบอกเลยสำหรับชีวิตในเมือง
มาก ที่นี่คือดีมา
ดูวิวสิเธอ
ก
โค้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ว่ายน้ำไปดูอยากดูวิว อยากดูวิวเมือง อยากดูวิวแม่น้ำ
โอ
หรือใคร้ไม่อยากอยู่ในห้องมาดูโซนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ย
สามารถมานั่งทำงานนั่งเล่นได้ จะมีพื้นที่ที่กว้างแล้วก็เยอะอยู่พอสมควร หรือใครอยากจะมานั่งทำอาหารที่พื้นที่ส่วนกลางเขาก็มีจัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะ ห้องนั่งเล่นมีโต๊ะพูลด้วย เป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ที่สำคัญคือโปร่งโล่ง